สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับโดยคุณครูสมควรดวงจันทร์วันนี้เราจะมาเรียน หน่วยการเรียนรู้เรื่องแรงในชีวิตประจำวันนะครับ ในเรื่องแรงรับ เรามาดูความหมายของคำว่าแรงนะครับ แรงหมายถึงอะไรนักเรียนทราบไหมครับ อ่าเรามาดูกันนะครับแรงหมายถึง การกระทำที่ทำให้วัตถุ ที่หยุดนิ่งเปลี่ยนเป็นเคลื่อนที่หรือทำให้วัตถุ ที่กำลังเคลื่อนที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นหรือช้าลงหรือหยุดนิ่ง หรือเปลี่ยนทิศทาง ไปในทิศทางต่างๆอันนี้ก็คือความหมายของแรงนะครับ นักเรียนลองช่วยกันคิดซิว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ต้องเกี่ยวข้องกับการออกแรงหรือต้องใช้แรงกระทำต่อวัตถุต่างๆอันนี้ครูยกตัวอย่างมา ให้นักเรียนได้ ได้เห็น ก็มี การออกแรง เปิดปิดประตูซึ่งนักเรียนทุกคนก็ คงเคยทำอยู่แล้วนะครับการ เปิดปิดประตูก็ต้องใช้แรง ในการ ในการดึงในการดันประตูนะครับ การเอาแรงเคลื่อนย้ายสิ่งของ อย่างเช่นจากภาพเด็กคนนี้ ใช้มือและแขนดัน ดันตู้เพื่อให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ การยกสิ่งของก็ออกแรง การออกแรงเข็นรถเช่นรถยนต์ การออกแรงเข็นรถยนต์นะครับรถยนต์จอดอยู่นิ่งเราก็ใช้กำลังของเราในการเข็นรถให้เคลื่อนไปข้างหน้า การถีบจักรยาน ก็ต้องใช้การออกแรงเพื่อให้จักรยานเคลื่อนไปข้างหน้า การเล่นชักเกย่อก็เป็นการออกแรงในลักษณะเป็นการดึง นะดึงเชือก ในแดนของฝ่ายตรงข้ามให้เข้ามาในแดนของทีมเรานะครับอันนี้ก็ใช้แรงดึง การใช้รถม้ารถม้าก็เป็นการใช้แรงจากม้าที่ลาก รถให้เคลื่อนไปข้างหน้านะครับ การเข็นรถเข็นก็เป็นการใช้แรง เพื่อให้รถเข็นนั้นเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เรามาดูคำอีกคำหนึ่งที่นักเรียนต้องรู้นะครับคำว่าแรงลับ เรามาดูพร้อมกันนะครับแรงลับหมายถึงอะไรครับ นักเรียนลองอ่านพร้อมกันได้นะครับแรงรับก็หมายถึง ผลของแรงตั้งแต่สองแรงขึ้นไป ที่ร่วมกันกระทำต่อวัตถุเดียวกัน และมีผลทำให้ วัตถุเปลี่ยนแปลงเคลื่อนที่ไปในไปตามผลของแรงรับ ซึ่งในการหาผลของแรงรับจะต้องพิจารณาจากขนาดของแรงและก็ทิศทางของแรงที่มากระทำต่อวัตถุ นะ ถึงตรงนี้นักเรียนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยว ดู ดูในในภาพตัวอย่างต่อไปนักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเรามาดู หน่วยที่วัดขนาดของแรงนะครับหน่วยที่ใช้วัดขนาดของแรงก็คือนิวตันชื่อย่อเป็นภาษาอังกฤษว่าตัว N พิมพ์ใหญ่นะครับนิวตันซึ่งเป็นการเรียกชื่อตาม นักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อเซอร์ไอแซคนิวตันซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ผู้ค้นพบ ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับก็เลยใช้หน่วยการวัดขนาดของแรงเป็นนิวตัน เราสามารถเขียนแผนภาพของแรงที่กระทำต่อวัตถุ โดยใช้ลูกศรโดยที่หัวลูกศรแสดงทิศทางของแรง ก็คือแรง ออกแรง แรงรับไปทางทิศใดก็หัวลูกศรก็จะชี้ไปทางทิศนั้นนะครับและความยาวของลูกศร จะแสดงขนาดของแรงที่กระทำต่อวัตถุ หมายความว่าถ้าถ้าออกแรงมากเราจะเขียนลูกลูกศรยาว แต่ถ้าออกแรงน้อยลูกศรก็จะสั้นนะครับอย่างเช่นตามภาพนี้นะครับ ทางซ้ายมือ คนนี้กำลังเข็นรถ การเข็นรถก็ออกแรงมากหรือน้อยครับ ออกแรงน้อยออกแรงน้อยก็ สมมติว่าแรงเท่ากับยี่สิบนิวตัน นะครับส่วนการ คนที่เข็นรถรถยนต์ไปข้างหน้าจะต้องออกแรงมากกว่า สมมติว่าเป็นแปดสิบนิวตันเพราะนั้นแปดสิบนิวตันออกแรงมากกว่าการเข็นลูกศรก็จะยาวกว่านะครับ เรามาดูวิธีการหาผล ผลของแรงรับนะครับการหาผลของแรงรับ เมื่อกี้ครูบอกไปสักครู่นี้แล้วครับจะต้องพิจารณาสองอย่างก็คือขนาดของแรงกับทิศทางของแรงที่มากระทำต่อวัตถุ โดยจะมีสามกรณีดังนี้นะครับการวิธีหาผลของแรง กรณีที่หนึ่งครับ แรงรับ เกิดจากแรงสองแรงขึ้นไปนะครับมากระทำต่อวัตถุเช่นมาดันวัตถุมาดึง นะ ที่อยู่ใน ในแนวเดียวกัน นะครับและมีทิศทางเดียวกัน นะ ค่าของแรงรับก็จะมี ค่าเท่ากับผลรวมของแรงทั้งหมด หรือพูดง่ายๆ เอาแรงทั้งหมดมาบวกกันนั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นผลของแรงรับส่วนทิศทางของแรงรับ จะมีทิศทาง เดียวกับแรงที่มากระทำ ดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น เด็กสองคนนี้ เด็กสองคนนี้ ทำอะไรกับโต๊ะครับ ดันใช่ไหมครับเด็กสองคนนี้ดันดันโต๊ะ เขาแสดงว่ามีแรงสองแรงออกแรงเท่ากันไหมครับ แรงที่หนึ่ง ยี่สิบ นิวตันแรงที่สองก็เท่าไรครับยี่สิบนิวตัน ดันโต๊ะไปทางทิศไหนครับ ดันโต๊ะไปทาง ทางซีกซ้ายหรือขวา ซีกซ้ายนะครับซีกซ้าย แสดงว่า ข้อนี้ มีแรงรับทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ก็คือเอา อะไรมาบวกกันก็คือยี่สิบแรงที่หนึ่ง ยี่สิบ บวกกับ แรงที่สองคือยี่สิบนิวตันเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือแรงรับเท่ากับ สี่สิบนิวตันนะครับก็คือ เด็กสองคนนี้ดันวัตถุหรือโต๊ะไปในทิศทางซ้ายมือเพราะฉะนั้น แรงรับก็มีค่าเท่ากับ สี่สิบนิวตันก็คือเอาแรงสองแรงมาบวกกัน นะวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางซีก ซีกซ้ายก็คือไปในทางเดียวกับแรงรับนั่นเองนะครับ จากภาพเมื่อกี้นี้เราสามารถ เราสามารถเขียนแผนภาพแสดงแรงรับได้ตามนี้นะครับ ก็คือแรงที่หนึ่ง มีขนาดยี่สิบนิวตันแรงที่สอง ยี่สิบนิวตัน นะครับ มากระทำต่อวัตถุคือ รูปสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้านี่ก็คือแทนแทนวัตถุ อาจจะเป็นโต๊ะหรือ กล่องลัง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็แรงสองแรงนี้มาดันวัตถุให้ไปทางซีกซีกซ้ายหรือขวาครับ ซีกซ้ายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น จากภาพเมื่อกี้นี้ก็จะได้แรงรับเท่ากับสี่สิบนิวตันคือเอาแรงสองแรงมาบวกกันนั่นเอง นี่คือกรณีที่นะครับ นี่เรามาดูกรณีที่สอง นะครับแรงรับ ที่เกิดจากแรงสองแรงที่มีขนาดไม่เท่ากันมากระทำต่อวัตถุ ที่อยู่นิ่งในแนวเดียวกันแต่ทิศทางตรงข้ามกัน พูดง่ายๆคือลองแรงสองแรงนี้มากระทำต่อวัตถุอยู่คนละฟาก อยู่อยู่ทิศทางตรงข้ามกับวัตถุค่าของแรง ค่าของแรงก็จะได้จากการหักล้าง ของแรงทั้งสองหรือพูดง่ายก็คือนำแรงทั้งสองมาลบกัน นะครับ จะได้ผลของแรงรับ แรงรับที่เกิดขึ้นจะมีทิศทางเดียวกับ ทิศทางของแรงที่มากกว่าก็หมายความว่าวัตถุ วัตถุก็จะเคลื่อนไปทาง ทางที่ออกแรงมากกว่านั่นเอง เรามาดูตัวอย่าง นะครับตัวอย่างกรณีที่สองเช่นคนสองคน อ่า อยู่คนละฟากอยู่ตรงตรงข้ามกันของ นะครับอยู่คนละฟากกับโต๊ะต่างคนต่าง ออกแรงดันนะคนที่หนึ่งทางซ้ายแรงที่หนึ่งออกแรงห้าสิบนิวตัน ทางขวาออกแรงแรงที่สองออกแรงแปดสิบนิวตันเพราะฉะนั้น ถามว่าการหาแรงลับ ในภาพนี้แรงลับเท่ากับเท่าไหร่ครับ ต้องเท่ากับสามสิบนิวตันนะครับเกิดจากอะไรเอามาบวกหรือเอามาลบครับ อันนี้ต้องเอามาลบกันเอาแรงสองแรงมาหักลบกันนั่นเองเพราะว่า เพราะคนสองคนนั้นออกแรงดันโต๊ะ อยู่ คนละฟากหรืออยู่ในทิศตรงกันข้ามนะครับออกแรงดัน ไปในทิศตรงกันข้ามเพราะนั้น โต๊ะจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือทางขวาครับ อันนี้โต๊ะก็จะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายเพราะว่า คนที่ดันโต๊ะไปทางขวานั้นออกแรงมากกว่า นะ โต๊ะจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะครับ จากภาพนี้เราสามารถเขียน แผนภาพ แรงที่กระทำวัตถุดังนี้นะครับ นี่นะครับแผนผังจากภาพเมื่อกี้นี้สามารถเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุดังนี้นะครับทางซ้ายลูกศรจะ การดันโต๊ะลูกศรจะสั้นฝ่านะครับห้าสิบนิวตันทางขวาออกแรงดันโต๊ะแรงที่สอง แปดสิบนิวตันเพราะแรงรับ สังเกตลูกศรข้างบนนะครับแรงรับเท่ากับ สามสิบนิวตันวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางซีกซ้ายตามลูกศรของแรงรับนั่นเอง กรณีที่สามกรณีสุดท้ายก็คือ แรงรับเกิดจากแรงสองแรงคล้ายๆเมื่อกี้นี้นะครับ ที่มีขนาด เท่ากันแต่ทีนี้มีขนาดเท่ากันนะครับมากระทำต่อวัตถุที่อยู่ในแนวเดียวกันแต่ทิศทางตรงข้ามกัน นะ วิธีการหาแรงรับก็คือเอาแรงสองแรงเนี่ยมารบหรือหักล้างกัน เพราะฉะนั้นเมื่อหักล้างกันแล้ว แรงทั้งสองจะหักล้างกันจนหมด เพราะทั้งสอง ทั้งสองฟากที่ออกแรงทิศตรงข้ามนั้นจะออกแรงเท่ากันเพราะนั้นเมื่อมาหักลบกันก็แรงลัพธ์ก็จะมีค่าเป็นศูนย์ วัตถุก็ จะไม่เคลื่อนที่จะหยุดนิ่งและไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ ดูการเขียน มาดูตัวอย่างก่อนนะครับตัวอย่าง เด็กสองคนนี้ต่างคนต่างออกแรงดันโต๊ะ ซีกซ้ายแรงที่หนึ่งออกแรงสามสิบนิวตัน ทางขวาแรงที่สองออกแรง สามสิบนิวตันเท่ากัน ไหนนักเรียนลองตอบสิครับ มีแรงรับเท่าไรครับแรงรับเป็นอะไรเท่ากับ เท่ากับศูนย์นะครับเท่ากับศูนย์แสดงว่าวัตถุ โต๊ะวัตถุนั้นเคลื่อนที่หรือไม่ ไม่เคลื่อนที่นะครับไม่เคลื่อนที่แรงรับมีค่าเท่ากับศูนย์ เรามาดูการเขียน การเขียนแผนภาพนะครับการเขียนแผนภาพแสดง แรงที่กระทำต่อวัตถุในกรณีที่สามก็คือ แรงสองแรงกระทำต่อวัตถุอยู่ในฟากตรงกันข้าม กับวัตถุนะครับแรงรับออกโดยออกแรงเท่าๆกันทั้งสองซีกซีกซ้ายและซีกขวา กระทำต่อวัตถุ ในแนวตรงกันข้าม นะครับ แรงรับต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ วัตถุเคลื่อนที่ไหมครับ วัตถุก็จะ หยุดนิ่งนะครับหยุดนิ่ง วันนี้นักเรียนก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง แรงในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับแรงลัพธ์ ไปพอสมควรนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องนี้แล้วนักเรียน จากจากนี้ไปก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดมาส่งครูครับตามที่ครูส่งไปในกลุ่มไลน์นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปผลงานที่นักเรียนทำส่งมา ทางช่องทางที่ครูได้แจ้งไว้ทางไลน์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบวิชาวิทยาศาสตร์ในเรื่องของ แรงในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับแรงรับเพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ